อย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 การจัดการสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำเนินงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ในองค์ประกอบนี้ ทีมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ได้มีการดำเนินการร่วมกับทีม ENV และ IC เป็นหลัก โดยให้ความสำคัญกับการดูแลความสะอาดของโรงพยาบาล โดยเฉพาะห้องน้ำ จุดรับบริการต่างๆ การดูแลขยะมูลต่างๆ ให้ได้ตามมาตรฐาน โดยอาศัยการทำกิจกรรม 5 ส อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการกระตุ้นเจ้าหน้าที่ให้ตระหนักประโยชน์ของการดูแลสภาพแวดล้อมภายในโรงพยาบาล นอกจากนั้น ทีม ENV ยังมีกระบวนการตรวจสอบระบบน้ำ ไฟ ลม ก๊าซในโรงพยาบาล และอุปกรณ์ดับเพลิงต่างๆ มั่นใจว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเพื่อความปลอดภัยของผู้รับบริการและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล สิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการส่งเสริมสุขภาพ โรงพยาบาลร้องกวางได้สนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ บนลานออก รวมทั้งสถานที่ของญาติและบุคลากร โดยทุกจุดจะเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ นอกจากนั้น บุคลากรทุกคนปฏิบัติตนให้เป็นผู้ดี มีความยินดีต่อการให้บริการ ผู้รับบริการรู้สึกสบายใจ ไม่เกิดความวิตกกังวลจากการรับบริการ โดยหัวหน้าหน่วยงานแล้ว ยังมีการดูแลสถานที่ให้มีในการรับบริการที่โรงพยาบาลร้องกวาง ด้านการบริหารทรัพยากร โรงพยาบาลร้องกวางและคับร้องกวาง ได้สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานสุขภาพปฏิบัติการให้มีความเพียงพอต่อการทำกิจกรรม จากนั้นยังมอบหมายให้ฝ่ายบริหาร หรือผู้เกี่ยวข้องเป็นผู้ดูแลการจัดหาอุปกรณ์พื้นฐานที่ใช้ในการส่งเสริมสุขภาพ เช่น อุปกรณ์ป้องกันทำงาน อุปกรณ์แยกขยะและย้าย เป็นต้น นอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์ออกกำลังกายของแต่ละชมรมกีฬาในโรงพยาบาล ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้รับบริการเช่นกัน ทั้งสนับสนุนการจัดหาหรืออุปกรณ์และให้ความรู้ส่งเสริมสุขภาพต่างๆในโรงพยาบาล ในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลนั้น ทีมพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจะมีการดำเนินการร่วมกับทีมพัฒนาบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมเพื่อเพิ่มทักษะในการส่งเสริมสุขภาพของตนเองและการหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมเพื่อเพิ่มส่งเสริมสุขภาพของตนเองและผู้รับบริการภายในงาน หรือสนับสนุนให้มีเวทีการนำเสนอผลงานนวัตกรรมของแต่ละหน่วยงานเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ อีกทั้งยังมีการส่งตัวแทนเข้าร่วมการอบรมภายนอกหน่วยงานเพื่อเพิ่มความรู้และทักษะในการส่งเสริมสุขภาพ รวมไปถึงการสนับสนุนการนำเสนอในระดับจังหวัด เขต หรือประเทศ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินงานด้านการส่งเสริมสุขภาพกับหน่วยงานนอก และสร้างความภาคภูมิใจให้แก่เจ้าหน้าที่ที่มีโอกาสได้รับรางวัลจากการทำงาน ซึ่งประสิทธิภาพของการบริหารการจัดการข้างต้นนั้น จะมีทีม 6 เดือน